ไปบ้านอาคิโกะกันครับโหบ้านหลังนี้ ดูสงบสุข ดวงเวงแปลกๆอะไรอ่ะคุณยายเหรอครับ อุ้ยเฮ้ยอย่าทำให้ฉันตกใจแบบนั้นขอโทษครับยายต้องการอะไรฮะผมชื่อว่าซาโต้ผมได้ยินว่าอาคิโกะหายตัวไปและผมสืบคดีนี้อยู่ให้ผมเข้าไปดูในบ้านได้ไหมครับได้โปรดนะช่วยตามหาอาคิโกะด้วยนะแล้วก็นะเข้าไปดูบ้านนานแค่ไหนก็ได้เท่าที่ต้องการโอ้โหเฮียบ้านแม่งเหี่ยวกับบ้านจูออน มึงล็อกแทบทุกห้อง อุ้ยเชี่ยห้องนี้ไม่ล็อกโอ้โหมีแต่บะหมี่ถ้วยยายกินแต่มาม่าทำไมยังอยู่ได้ยันแก่ขนาดนี้วะเนี่ยเฮ้ย โทรศัพท์ หวัดดีใครโทรมาฉันได้ยินเสียงอะไรสักอย่างแล้วเหมือนได้ยินใครบางคนร้องเพลงอยู่ เสียงใครเดินอะเชี่ยกูขนลุกเลยเนี่ยเอายันนี้ไปให้ยายเอา ยายหาย เชี่ยแล้วไงยายหายไปไหนอะ